สวัสดีค่ะ พูดเปิดเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Ploy Gamer Underscore Channel นะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ NT นัดจัง Channel นะคะ โอเค
วันนี้จะมา cast เกมนะคะ ตอนแรกก็ไม่ขุดไม้ดีกว่า
ไป โอเค
เดินตามคุณดู
ตัดไม้จ้า ตรงไหนแล้วเนี่ย
ขุดไม้
มืดเร็วจังเลยค่ะ
ไม่ได้มืดขาหน้าจอมันแบบ ยังไม่มา
ใครช่วยตัด ตัดหน้า ตัดเร็วกว่า
ไม้ เล่นฆ่ากันหรือจะเล่นอะไรเดียว
ไม่ฆ่ากัน เล่นเอาชีวิตรอดสิคะรออะไร
แล้วแต่นะคะ
จะหาอาหารแล้วก็ฆ่าแกะสัก6ตัว เอาสองสองเอ้ยเอาหก หก เอาบล็อกขนแกะ6บล็อกอะ
คนแก่ต้องหาแก่ก่อนนะคะ
มีอยู่ตัวหนึ่งอะ คุณแพรวา ไอ้คุณพลอยดีกว่าคุณพลอย วันนี้ใครมารับเหรอคะคุณพลอย
อ๋อ รถตู้ค่ะ
รถตู้
เฮ้ยเจอแก ใครจะฆ่าคะ
เยี่ยมมากค่ะ ฆ่าเลยค่ะ
เดี๋ยวขอฆ่าไก่ก่อน
ฆ่าไก่
<laughs> ฆ่าไก่
มันไม่ดีเลยนะคะฆ่าพ่อเพื่อนเนี่ย
เจอแล้วค่ะแกะ มันน่าจะมีเกาะอื่นด้วยนะ แต่ไป
มีค่ะ อันนี้ใช้ซีดว่าอะไรคะลืมแล้ว
พีหลายตัวมาก
หลายตัวเลยค่ะ ทีประมาณสัก7ตัวค่ะ มั้งคะก็ลองไปสร้างโลกันเลย เดี๋ยวเราขอเอาดอกไม้ก่อนนะ
ค่ะ
ชิก้า นะคะก็ โอ้โห อะไรอ่ะ
เฮ้ยเจอเห็ดป่ะน่ะ
เปิดโหมด easy ป่ะคะ
โหมด เขาบอกว่าเอาเห็ด2อันมารวมกันจะเป็นซุปเห็ดได้ใช่ไหม่
ใช ค่ะ โอ้โห
แต่เขาต้องมองดูรถ
นะคะพรุ่งนี้ก็จะไปสอบพีเทสแล้วนะคะก็ยังไม่ได้ดู อะไรเลยค่ะเอ้ยเจอเหล็กแล้วค่ะ
ไม่เจอไวจังเลยเจอตรงไหนอ่ะ
ตรง ขูดหินอยู่เจอค่ะนี่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวลงไป
เห็นแล้วโอเค ก็ต้องดูหน้าจอนะคะ
ตอนนี้สุดมืดนะ
มันจะมืดหน่อยนะคะก็เผา
เดี๋ยวคุณนัดจังเดี๋ยวช่วยดูรถด้วยนะคะ เดี๋ยวลงรถ
เหมืองอย่าเพิ่งลงก็ได้นะคะ
เอาไว้ค่าค่ะไว้ค่ะ
ได้เหล็กมา11ก้อนค่ะเดี๋ยวจะทำชุดให้คุณแพร คุณพลอยก่อนนะคะ
เลย เอากั้นไว้เหรอ
เดี๋ยวเผาให้คุณพลอยนะคะ ไปนะที่รักค่ะที่รักบ๊ายบายค่ะ อย่ามาขุดตรงที่ที่ฉันยืนสิคะ
เอาเหรอเข้าที่ค่ะ
นี่ค่ะเอาถ่านเดี๋ยวใส่ไว้ในเตาเอาไปเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยว
ไล่เยี่ยตุ๋ยเลยสัส
เอาไปเลยค่ะ
เอาทำเป็นไฟได้ไหม
ใช่ค่ะทำไฟ แล้วก็เดี๋ยวจะเผาเหล็กนะคะ
มันมืดมาก
มีปัญญาอ่อนกันไหมอ่ะ
อย่าทำให้เสียคลิปสิคะ
โอเคนะคะเดี๋ยวจะให้คุณ
เฮ้ยเจอเหล็ก
เลยค่ะคุณเลย จะได้
อะไรคะ
เจอน้ำค่ะ ระวังน้ำนะคะ
เฮ้ยลืมไปเหล็กมันต้องใช้ที่ขุดเหล็กนี่นาเกือบ
ที่คุณหินก็ได้ค่ะ
ขุด หินพูดผิดค่ะโทษที
เดี๋ยวสร้างบ้านตรงนี้ตรง
คุณเพนคะคุณเพนอย่ามาชัดอัพแล้วก็หุบปากไปซะคุณเพน เพน ไอ้เพน อยู่ไหนเนี่ยอ๋อไม้หมดอีกแล้วค่ะ
เดี๋ยว
เราต้องระวังรถด้วย
รถคุณแพรวามาตอนไหนคะ
ประมาณ 4:10ค่ะเดี๋ยวดูนาฬิกาก่อนตอนนี้ บ่าย 3:52ค่ะ
ทำดาบกันเลยนะคะ
ทำดาบเตรียมเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะฆ่าคุณแล้วค่ะ เราเตรียมไว้เพื่อคุณ
เดี๋ยว
ฆ่าโดยเฉพาะ
ฆ่าใครคะ
ฆ่าคุณอะไรมีแค่คนเดียวในเซิร์ฟ
โอ้โห นี่กล่องของในกล่องนะคะก็มีดอกไม้ชุดกาเค ที่ขุดไม้นะคะซึ่งไร้ประโยชน์มากเก็บไว้ในกล่องนะคะ
อุ้ยได้เหล็กเยอะแล้วเดี๋ยวจะทำเป็นดาบนะคะเพื่อให้ฆ่าคน ไม่บอกนะคะว่าฆ่าใครเพราะว่าน่าจะรู้ตัวอยู่แล้วคนคนนั้น
เดี๋ยวฆ่าเลย
หรือว่าจะทำชุดก่อนเดียว
เกาะชุดเกาะต้องไม่ฆ่าคันเอ้ย
เอา ไม่งั้นแบ่งกันกันนะเดี๋ยวจะใส่ไว้ใน
ต้อง ค่ะต้องไม่ฆ่ากันนะคะเพราะว่าซีซั่นนี้เราจะทำซีรีส์ร่วมกันนะคะ
จะมีสักกี่ EP อะ
เอาสักหลายๆ EP หน่อยค่ะเพราะว่า เราต้องมีภารกิจไป
ไม่กลับบ้าน
รอรถอยู่ค่ะ
เอาไอ้สัตว์
รอรถค่ะรอรถอย่าพูดคำหยาบในคลิปนะคะ
ปกติเห็นกลับไวไง
คือเราซ้อมรำค่ะเข้าใจไหมคะ
มีการ ทำอะไรกันในนอกเกมด้วยนะคะ
คือเอาง่ายๆ
เจอแกะอีกแล้วค่ะ
ตบหัวค่ะ
มีเหล็กสัก2 อันไหมคะ
อยู่ในเตาค่ะ
จะทำที่กัดขน
มันยาวออกแกปะเนี่ย
เฮ้ยอะไรนักหนาเนี่ยเพน จะทำที่ตัดขนแกะนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
ไหนคะ
อยู่ใน
เห็นแล้วค่ะ
เตาค่ะเตา
เป็นดาบดิ
คุณเพนคะอย่ากวนอย่ากวนนะคะอย่ากวนอย่าให้พูดคำนั้นออกมา
แกขอดู เปลี่ยนเป็นดาบ
คุณเพนคะอย่าพูดมากค่ะอย่าพูดมากค่ะอย่าพูดมากคุณเพน
เปลี่ยนเป็นดาบมันจะ
เดี๋ยวคุณทำชุดเกราะก่อนเลยนะ
ค่ะค่ะ
เจ้าของซีรีส์ทำก่อนเลย
เอาทำ เกาะเหล็กหรือว่าจะทำหมวกเดียว
อาหารหมดอ่ะค่ะ
นี่ ฉันเอามาบ้านนี้
ฆ่าไก่ได้2 ตัวค่ะ
นี่เอาเนื้อหมูไป
เอา ช่วยเอาถ่านใส่กล่องได้ไหมคะเอ้ยใส่เตาได้ไหมคะ ถ่านนะคะ
ผ่าน
ไม่มีค่ะ
ปัญญาอ่อนกัน
หาย ให้เอาดอกไม้สีฟ้ามาใส่
มึงไปยอเกินไปแล้ว
เราเองค่ะ
เดี๋ยวต้องระมัดระวังดีกาดูรถด้วยนะคะเดี๋ยวรถมองไม่เห็น
ไม่ได้ถาม ไม่ได้ถาม
เดี๋ยว
เสือก
ใส่ไม้เข้าไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปขุด ที่คาร์ฟก่อนนะคะ
รู้สึกว่าจะมีคนกวนตีนแถวนี้ด้วยนะคะ
มีคนกวนตีนนอกเกมนะคะก็ต้องขอโทษทีนะคะ
ฮะ
ทำใจให้สงบ ทำใจให้สงบ
ขึ้นเลยอะ
คลิปอาจจะเสียงดังไปหน่อยนะคะ
แคทเกมค่ะ
แชร์เหรอ แกแชร์เหรอ
ไม่ได้แชร์
ไอเพน
เออ
ไปนั่งที่
อะไร มันตีนอีกไอ้สัส
อะไรนักหนา เตะแม่งให้ความเลย
อืม
น้องแกรู้จักเหรอแพรวา
รู้จัก
คน
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ในป่า
<laughs>
แพรวามืดแล้วนะ
เดี๋ยวค่ะคุณมีขนแกะกี่อันคะ
ยังไม่ได้ไปตัดเลยค่ะ ไม่ได้สักอัน
แล้วมีหนึ่งอันค่ะเอาไหมคะ
จะเทินค่ะ เฮ้ยน้อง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 เพื่อนรถมาบอกพี่นะ
ค่ะแล้วคุณอยู่ไหนคะ
อยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่นี่มานี่ดิ
หาเจอแล้วค่ะ ไอเพน
บอกไอ้แพรวา บอกเลย เลิกแคปแป๊บนึงไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อุ้ยไฟดับเมื่อกี้ถูก
รำคาญมากเลยเด็ก นะคะท่านผู้ชม จะปิดคลิปเลยไหมคะ หรือว่าจะรอให้เราคุณแพรวามาก่อนคะ
จะปิดคลิปได้ไหมคะ ก็รำคาญเด็กเหมือนกัน
แต่เด็กเขาไปแล้วค่ะ เขาไปสู่สวงสวรรค์แล้วค่ะ
อุ้ยเจอเหล็กเยอะมากเลยอะ
ข้างนอก monster เกิดแล้วนะคะ
แตกแตกแตก
น้องคะอย่ากวนตีนข้างล่างค่ะ
เล่นด้วย
รู้จักเหรอ
รู้จักดี
มาหน่อย
โอ้ย
พ่อมาแล้วอ่ะ
อะไรคะ
เล่นไหมครับด้วย
คุณคณิษฐาคะจะจบคลิปได้ไหมคะรำคาญเด็กแล้วค่ะ
เฮ้ยพี่ตะกี้ผู้ชายพี่เป็นเกย์อะพี่เป็นลูกครึ่ง
ใช่ปะ มิวรู้สึกว่าน้องจะกวนตีนมากเลยจริง เฮ้ยมานี่ก่อนมาปิดคลิปก่อน
ไปหามาจากไหนอ่ะ รู้ตอนที่เขาแชร์
อยู่ไหน
อย่างนี้ค่ะ
ไม่รู้แต่
เดี๋ยวเราปิดคลิปกันเลยนะคะเดี๋ยวค่อยสร้าง EP ใหม่ที่ไม่มีเด็กกวนนะคะ
นี่เซิร์ฟเดียวเหรอมีคนเล่นอีกไหมเนี่ย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็
มาอันใหม่ไง
อย่าลืมกด Subscribe นะคะ
สร้างบ้านเหรอ ถ่ายคลิป
วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
จะสร้างบ้าน